นี่มันรถผู้บริหารชัดๆแต่ราคาอย่างที่บอกว่าจับต้องได้มาคุยกับ GT ทั้งทีราคาไม่เกิน 300,000 บาท GT Auto ขายหน้าร้านอยู่ 319,000 บาทนะแต่อย่าลืมกติกาเดิมลูกค้าเพียงบอกว่าดูจากคลิป YouTube มาผมขายให้ลูกค้าในคลิป YouTube อยู่ที่
Preview. Preview.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมนะครับบูม GT Auto นะครับวันนี้ขอนำเสนอรถเด่นรถดีประจำสัปดาห์นะครับคลิปที่แล้วก่อนเนี้เราได้มีเอาเจ้าตัว Suzuki Ertiga มานะครับคันนั้นเข้ามาแป๊บเดียวลงแป๊บเดียวก็ขายไปเลยเพราะว่าเราเอารถดีๆมานำเสนอกันคันนี้เป็น Mitsubishi Space Wagon เครื่องยนต์ 2.4 นะครับคันนี้เป็นตัว GLS ที่นำมาเสนอกันเดี๋ยวจะมาดูกันว่าคันนี้พร้อมขายขนาดไหนสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวจะพามาชมเป็นจุดๆตามสไตล์ของ Boom GT Auto นะครับคันนี้เป็นตัว GLS นะครับจะเห็นได้ว่ากระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมมาแล้วก็มีสัญลักษณ์ของ Mitsubishi มาแล้วซึ่งจะบอกว่ารถคันนี้ปีโมเดลปี 2010 ก็จริงแต่รูปโฉมที่ให้เนี่ยครับยังให้ความรู้สึกล้ำสมัยอยู่เรียกได้ว่ายังทันสมัยปัจจุบันยังเป็นสไตล์แบบโมเดิร์นแบบ VIP ได้อยู่นะครับสำหรับใครที่กำลังจะหารถที่ราคาไม่ถึง 300,000 บาทจะบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะบอกว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะแล้วก็เป็นสไตล์เราเลยรถที่ราคาไม่ถึง 300,000 บาทเนี่ยเราจัดมาให้ลูกค้าคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มในคลิปนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูไล่กันไปเลยนะครับอันนี้ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วและที่สำคัญจะมี park sensor มาให้ทั้ง2จุดด้านหน้านะครับตรงนี้เราสามารถเปิดและปิดได้ park sensor เวลาเราจะจอดเนี่ยครับมีล้อแม็กมาให้แล้วเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับยางคันนี้เป็นยางปี 2020 เรียกได้ว่ายังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับเหมาะกับรถเลยจัดทรงได้สวยงามมากกระจกมองข้างนะครับจะเป็นตัวปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับพับและปรับไฟฟ้านะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู โอเคเป็นตัวพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มาให้เรียบร้อยแล้วโอเค เดี๋ยวเราพามาดูรูปทรงรอบคันกันก่อนว่า สีสันสะอาดสะอ้านขนาดไหนจะเห็นได้ว่าสีเนี่ยลูกค้าเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ต้องไปทำสีใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ พาชมรอบด้านหลังก่อนนี่สวยงาม ในรุ่นนี้จะบอกว่าความพิเศษของเขาจะอยู่ที่ไฟท้ายรถนะครับนี่สังเกตได้ว่าจะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็นในส่วนของไฟ LED ส่วนในตัวของไฟเลี้ยวอ่ะก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนปกติอยู่ เดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชันพิเศษของเบาะท้ายเบาะแถวที่3ว่าปรับการใช้งานอเนกประสงค์จริงๆต้องบอกว่า ออกแบบมาจัดจ้านมากๆนะโอเคเปิดเลย แทนแทนแทนตัวนี้เป็นโช้คมาให้แล้วนะครับโช้คก็คือใช้งานได้ปกตินะเป็นโช้คมาให้แล้วไม่ต้องมาคอยค้ำอะไร จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสเปคเบาะปกติ ช่องเก็บสัมภาระก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งที่เรียกว่า กว้างขวางนะสบายๆมีการใช้งาน2แบบคือ1แบบที่แรกนะดูดีๆนะแบบแรกคือใช้งานแบบปกติเลย พับเบาะลงไปแบบราบ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พอผมขยายช่องเก็บสัมภาระให้อีกมาดู step ที่2การพับเบาะแบบอยากได้เนื้อที่ที่เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกทำยังไงมาเลยดึงโป๊ะ ดึงนี่ทีนึงพับเก็บมาโชว์เป็นไง หนึ่งปั๊บ ดึงนี่ทีนึงพับเก็บมาโชว์โอ้โห กว้างขวางเหมือนเดิมสไตล์มิตซูบิชินี่ นั่งได้สบายๆผมบอกแล้ว อเนกประสงค์กว่านี้เนี่ยไม่มีแล้วนะเดินทางไปต่างจังหวัดสบายๆกว้างขวางโอเค รถดีรถเด็ดสไตล์ของเราเนี่ยจะบอกว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยและพร้อมขายเลยนะครับ สวยงามเลยให้ดูก่อนเดี๋ยวเรารอบคันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันว่าสวยงามสะอาดสะอ้านยังไงแล้วมี option อะไรมาให้บ้างมี option เด็ดสำหรับคุณพ่อบ้านที่แบบว่า อยากจะมุบมิบมุบมิบเนี่ยผมจะบอกว่าทำยังไง พามาดูนะครับเอาสไตล์เราก่อนเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อนเลยนะครับรุ่นนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมรอยเส้นสายของฝากระโปรงเนี่ยยังเป็นรอยเดิมๆนะครับยังไม่ได้มีการทำใดๆคือแบบไม่ได้มีแก้งานฝากระโปรงไม่ได้มีการชนแล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงเนี่ยไม่มีนะครับคันนี้ก็คือได้รถเดิมๆแท้ๆเลยรีบเส้นตะเข็บเนี่ยสวยๆเนี่ยปื๊ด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 ขึ้นมาเนี่ยสวยงามมากที่สำคัญนี่ให้ดูตรงนี้ โลโก้มอก.ของมิตซูบิชิยังอยู่นะครับยังไม่ได้มีการแกะใดๆเลยนะครับเรียกได้ว่ารถสมบูรณ์จริงๆรถเด็ดรถดีประจำสัปดาห์ถึงกล้าท้าให้มาชมนะครับว่ามิตซูบิชิวากอนคันนี้สวยเด็ดขนาดไหนอยากให้มาชมตัวจริงกันนะโอเค โอ้รอบคันเราดูความสวยงามสะอาดสะอ้านไปแล้วเดี๋ยวจะพามาชมภายในกันนะครับเรียกได้ว่ารถปี 2010 เนี่ยภายในเนี่ยล้ำมาตั้งแต่ในอดีตมาแล้วปัจจุบันก็คือยังสามารถใช้งานได้อยู่และทุกอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครบเซ็ตมาชมกันครับท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยคือภายในคอนโซลตัวนี้จะเป็นสีออกแนว two-tone นะแต่ว่าจะแต่งไปด้วยลายไม้ก็คือจะเป็นคอนโซลส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีครีมนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกการตกแต่งวัสดุต่างๆพวกพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นลายไม้แล้วก็แผงข้างประตูที่เป็นตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นลายไม้ให้นะครับ เรียกได้ว่าลุยงานได้และได้ถึงความหรูหราของในตัวรุ่นนี้นะครับคันนี้นะเป็นรถปี 2010 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 31,768 กิโลเมตรนะครับเป็นไมล์แท้นะครับเราไม่ได้ปรับแต่งไมล์ใดๆนะครับอุปกรณ์ที่ให้มานะในส่วนของตัวปรับอากาศนะครับแอร์ก็คือสามารถปรับการใช้งานได้คือ2ตอนแต่ว่าแอร์มีทั้งหมด3แถวนะก็คือแถวคนนั่งแถวกลางแล้วก็แถวหลังก็คือจะมีช่องแอร์ทั้งหมด3ช่องแต่ว่าปรับเปิดปิดได้ก็คือที่แถวหน้ากับตัวแถวที่2นะครับนะรถคันนี้เป็นรถที่พ่อบ้านอาจจะชอบคือสามารถทำสิ่งที่แม่บ้านคาดไม่ถึงได้แทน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  นี่เป็นไง สามารถ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ซ่อนเงินเมียได้นะครับตรงนี้ผมจะบอกเลยว่า แอบไว้ไม่รู้หรอกแล้วเราจะไปบอกว่าตรงไหนนี่ เวลาเราลงเราก็ดึงนี่ลงแล้วก็ซ่อนนี้ไว้ นะ ซื้อรถทั้งทีต้องทำให้เนียนเขาบอกว่าคันนี้มีความพิเศษนะเท่านั้นยังไม่พอครับเบาะตัวนี้ยังสามารถเปิดด้านหลังเพื่อให้คนที่นั่งข้างหลังเนี่ยสามารถ วางของได้นะหรือไม่ก็บางคนก็อยากนั่งแบบสบายๆก็เหยียดขาได้เวลาเดินทางต่างจังหวัดนะเป็นเบาะตัวนี้ คุ้มไหมล่ะครับผมบอกแล้วอยากรู้ราคาเดี๋ยวรอสักครู่ผมจะบอกราคา ฟังก์ชันการใช้งานของเบาะเนี่ยของคนนั่งเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านั้นยังมีฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกไว้วางแก้วน้ำระหว่างเดินทางได้ตรงนี้เราสามารถพับเก็บได้ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบเนี่ยรู้สึกอึดอัดเนี่ยตรงนี้มันจะมีตัว ล็อกอยู่ เราเอาขึ้นได้เลยถ้าเกิดว่าเราขึ้นมันก็ล็อกได้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็วางแก้วน้ำได้แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าบางท่านบอกไม่ชอบอึดอัดอยากขับรถที่มันโล่งๆโปร่งๆปลดลงเลย ขับรถสบายๆวางแขนได้ที่พักแขนเอาลงมาได้สบายปรับระดับได้เนาะ สวยงามคันนี้แอร์แบ็กมีมาให้แล้ว2ลูกนะเป็นรถปี 2010 จะมีแอร์แบ็กมาให้2ลูกแล้วนะครับ นอกจากฟังก์ชันที่เบาะแล้วยังมีฟังก์ชันที่ตัวคอนโซลเพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยทุกอย่างมันจะกลืนไปเลยแต่สังเกตว่าจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เนี่ยกดลงไป ปั๊บเป็นไงเป็นไงนี่ สามารถซ่อนเงินเมียได้อีกแล้วอีก1จุดนะ2จุดแล้วนะคันนี้นะไฮไลท์นะซื้อรถทั้งทีเอาไว้คุ้มไม่รู้แน่นอนที่สำคัญอย่าให้เมียมาเจอคลิปนี้เป็นเรื่อง เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังนะครับแล้วก็มาดูออปชันด้านหลังว่าเปิดปิดแอร์ตรงไหนและทุกอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราสามารถใช้งานได้จริงนะครับมาชมกัน โอ้โหนี่แถวที่2นะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะสาธิตตรงนี้เลยนะ ผมเนี่ยอยู่ในรถแถวที่2เนี่ยเวลาผมไปต่างจังหวัดนี่ผมนั่งสบายๆเลยเพราะว่าฟังก์ชันของเบาะตัวแรกที่ผมบอกแล้วไงเปิดช่องกลางของพนักพิงได้แล้วก็เหยียดเท้าได้เลยครับนี่นอนเล่นโทรศัพท์นอนอะไรสบายเลยที่ให้มากับรถนี่ที่หุ้นขึ้นหุ้นลงอะไรอย่างเงี้ยผมดูสบายเลย และ อย่าลืมเอาหมอนรองคอออกนะเราจะเห็นวิสัยทัศน์ในการขับอย่างชัดเจนเลย เป็นไง ผู้บริหารชัดๆคันนี้แต่ราคาจับต้องได้ เมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าฟังก์ชันการใช้งานของแอร์ก็คือสามารถปรับสั่งเปิดปิดได้ที่แถวที่2นะครับจะมีนี่ตัวเลขอยู่เห็นไหมครับ1 2 3แล้วก็ตัว switch off นะครับก็คือเราเลือกแรงดันลมได้เลยว่าเราอยากได้แอร์เบอร์ไหน เป็นไงครับโอ้โหลมแรงลมดียิ่งกว่าฮาตาริต้องใช้มิตซู เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ถัดจากตัวปรับแรงดันลมของแอร์นี่จะเห็นว่ามีจอกลางมาให้แล้วนะครับเรียกได้ว่าคันนี้เป็นต้นแบบของรถ Xpander ปัจจุบันที่นิยมติดจอกลางกันมาเนี่ยคันนี้ติดมาให้แล้วเรียบร้อยเปิดแชวบเลย เปิดไงโป๊ะโอ้โหเนี่ย ซึ่งจอตรงนี้ครับมันจะลิงก์กับตัวจอด้านหน้า สามารถอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าผมจะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็นั่งสบายๆเนี่ยผมก็จะนั่งเหยียดแข้งเหยียดขาอย่างสบายใจบอกราคาเลยแล้วกันนะก่อนที่จะไปตัว Mitsubishi Space Wagon คันนี้นะครับเป็นรถปี 2010 นะ ทาง GT Auto ขายหน้าร้านอยู่ 319,000 บาทนะแต่อย่าลืมกติกาเดิมลูกค้าเพียงบอกว่าดูจากคลิป YouTube มา ผมขายให้ลูกค้าในคลิป YouTube อยู่ที่ 298,000 บาท จัดไปเลยแล้วราคานี้จะบอกว่า ฟรีดาวนะออกรถจัดได้เต็มนะครับลูกค้ามาเตรียมเอกสารมาอย่างเดียวหรือถ้าไม่สะดวกมาผมมีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นไปถึงที่ทำงานหรือที่บ้านลูกค้าเลยนะครับเตรียมเอกสารจัดเข้าไฟแนนซ์ได้เต็มราคาค่างวด ปี 2010 จะผ่อนได้อยู่ประมาณ 5 ปีก็ตกประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,000 6,500 ไม่เกินนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืม กติกาเดิมแจ้งว่าดูจากคลิป YouTube นะถึงจะได้ราคานี้นะเพราะว่าผมขายหน้าร้านอยู่ 319,000 บาทโอเค เรียบร้อยครับสำหรับพารีวิวรถ Mitsubishi Space Wagon คันนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะ Mitsubishi Space Wagon คันนี้เราขายผ่าน YouTube อยู่ที่ 298,000 บาทราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเดียวและผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 บาทนะครับผ่อนได้ 5 ปีรุ่นนี้ แต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เห็นไหมสถานที่เราแปลกตาไปจากครั้งก่อนๆนะ ตอนนี้ก็คือเราได้ย้ายมาประจำการอยู่ที่เต็นท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับที่ GT Auto ซึ่งอยู่บนถนนราชพฤกษ์เข้ามาอยู่ที่ซอยบางแวกนะอยู่ปากซอยบางแวก 39 เลยจะให้ชมสถานที่ก่อนว่าเป็นไง กว้างขวางนี่ยังไม่เสร็จดีนะถ้าเสร็จดีรับรองว่าเป็นเต็นท์ที่พรีเมียมสุดๆโคตรๆฝากช่องทางการติดต่อของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใหม่นะที่ยังไม่เคยกดติดตามกด Subscribe เราฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับหรือหากมีข้อสงสัยอยากจะจัดไฟแนนซ์รถยนต์อยากจะปรึกษาปัญหารถยนต์ว่าทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ซื้อได้หรือไม่ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะแอดมินบูมนะครับ086 547 5823นะครับหรือจะทักมาที่ LINE แอดด้านล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์ไว้ให้ก็คือที่ GT Auto นะครับสามารถเข้ามาที่ LINE แอดเราได้เลยคุยได้เลยปรึกษาไฟแนนซ์ทุกเคสซื้อกับเราเราจัดให้หมดไม่ต้องกังวลนะครับหรือแค่อยากคุยเฉยๆก็ทักมาคุยได้นะ inbox กันเข้ามาคุยได้สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ